สวัสดีค่ะพบกับบันเทิงสเปเชียลกับพึ่งอรุณรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อมวันวิสาค่ะ
คนละโทนเลย
เห็น เออ <laughs> เห็น
ดิฉันดู alert ผิดปกตินะคะ
ค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนนะคะสำหรับการแนะนำบทสัมภาษณ์แต่ละสัปดาห์
อืม ใช่แล้วค่ะ
สำหรับอาทิตย์นี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะคุณอ้อม
อาทิตย์นี้เราขอพาทุกคนไปล้วงลึกหัวใจของสาวน้อยคนนี้นะคะ สาวเชอรีน ณัชจารีนะคะ อันนี้รู้จักกันดีในฐานะเดอะสตาร์เนาะประกวดเดอะสตาร์แล้วก็เป็นน้องสาวคนสวยของพี่นิชคุณ
ใช่ ของพี่นิชคุณสุดหล่อของดิฉัน
ของพี่นิ <laughs> ถูกต้องค่ะ เพราะว่าคนนี้นี่คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้สัมภาษณ์ตลอดเลยนะว่าห่วงน้องสาวมากห่วงก็คือคนนี้แหละที่พี่นิชคุณเขาห่วงนักห่วงหนานะคะ
ค่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยตัวของน้องเชอรีนเองเนี่ยเขามีผลงาน ช่วงนี้เขามีผลงานอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ
และตอนนี้ก็กำลังมี
อืม
ซิทคอมเรื่องสภากาแฟ สี่จุดศูนย์ นะคะ on ทางช่องอมรินทร์ทีวีเนาะ เราก็เลยแบบต้องขอพาตัวมาพูดคุยสักหน่อยว่าเออบทบาทนี้เป็นไง
อืม
เพราะว่าซิทคอมเนี่ยอย่างที่หลายคนรู้ว่ามันจะค่อนข้างมีจังหวะ
ค่ะ ใช
ยากเหมือ่นกันแตกต่างจากสัตว์นั่นเหมือนกัน
เขาเรียกว่า มันจะมีความ acting การแสดงที่มากกว่าละคร คือ
อืม
จะต้องใช้ท่าทางอากัปกิริยาที่มันเป็นจังหวะอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ รับส่งก็เร็วมุกสดก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง เขาเป็นคนตลกเหรอ เชอรินได้เหรอ
พอได้พอได้แต่ว่าด้วย
จริงเหรอ
character เขาอะ character เขาคือพายไง จะเป็นคนแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคนตลก comedy จ๋าขนาดนั้น
ค่ะ อ่า
อาจจะเป็นคนแบบฉลาดฉลาดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
เป็นตัวเอกเป็นนางเอกที่แบบเออคอยชี้นำแก้ไขปัญหาอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้มีมุกแบบยิงมุกสดอะไรขนาดนั้น
อืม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  อาจจะโดนพี่ๆยิงมุกสดใส่
ใช่ เล่นกับอะไรนะคอมชวนชื่นอย่างเงี้ย
อือหือคุณเอ้ย
<laughs> ก็ แจ็คแฟนฉันอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ่า
นะคะ จี๊ดทั้งนั้นเลย
แสดงคู่กับตีตี เอ เอฟ
อดหัวเราะไหวเหรอ เป็นเราเราจะเทคประมาณร้อยรอบนะเจอตัว่พ่อขนาดนั้นนะคะ
<laughs> ใช เจอตัวพ่อตัวแม่นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้คุยกันแค่เรื่องของงานอย่างเดียวเนาะเจอตัวทันทีก็เลยต้องเริ่มคุยกันตั้งแต่เรื่องราวของเขาเรียกอะไรแง่มุมในการใช้ชีวิตในวงการบันเทิงเนาะ
เออ ค่ะ อืม
เพราะว่าอยู่มาห้าปีแล้วนะเห็นแป๊บเดียวอย่างเงี้ย
ใช่ เฮ้ยเผลอแป๊บแป๊บเดียว เพราะว่าจริงๆเราก็เริ่มทำข่าวเชอรีนตั้งแต่เข้าเป็นเดอะสตาร์ใช่ไหมประกวดออกมาแต่ว่าปัญหาคือน้องเนี่ยถูกจับตามองในเรื่องของการเป็นน้องสาวของคุณนิชคุณ
อืม อืม ถูกต้องค่ะ
ทำให้เขาเรียกว่าไงการเติบโตของเขานี่ค่อนข้างที่จะแบบยากเหมือนกัน
ใช่เหมือนมันอยู่ภายใต้เงาพี่เงาชื่อพี่นิดนึงเนาะก็เลยต้องแบบถามนิดนึงว่าเออมันรู้สึกยังไงทั้งหมดทั้งมวลนอกจากนี้นะคะ
อืม ใช่ใช่ อืม
แฟนๆหนุ่มนิชคุณก็ห้ามพลาดด้วย เพราะว่าเรา
คุณล้วงเหรอ
ล้วงลึกเลยค่ะ
คุณล้วงอะไรเกี่ยวกับนิชคุณเหรอ
<laughs> ไม่ถามถึงสายสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องไง
อ๋อ
สายสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว เพราะเคยคุยกับนิชคุณมานี่คือแบบ
ค่ะ
ครอบครัวเขาอบอุ่นมากเลยนะพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก
ใช่ใช่ใช่บ้านนี้น่ารักพี่น้องก็หลายคนผู้ชายสองคน
ใช่
ผู้หญิงสองคนนะคะ
อ่า ก็เลยต้องถามสักนิดนึงว่ามันเป็นยังไง แล้วไอ้พี่ที่พี่บอกว่าห่วงน้องสาวห่วงน้องสาวเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วตัวเขาอะห่วงพี่ชายหรือเปล่าเพราะว่าพี่ชายเป็นสามีแห่งชาติของทั้งไทยและเกาหลีแล้วก็เอเชียเนี่ย
มีถามหมดอืม ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยพูดแล้วอยากอยากอ่านมากคุณ
อยากอะไรคะ อยาก อยากอะไรคะ
คุณ คุณปริ้นมาสดๆร้อนๆเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ อ่ะโชว์โชว์นิดนึง
ฉันต้องอืมนะคะ ให้ดูปกนะคะ
อืม น่ารักสดใสเป็นโลกสีสวยจริงๆเลยอันนี้
ค่ะ เดี๋ยวบังหน้าเราเกินไป แฟนคลับของ
<laughs> เชอรีนห้ามพลาด
เชอรีนหรือแฟนคลับของคุณนิชคุณนะคะ
ก็มาอ่านได้อืม
ใช่ซื้อไปแล้วก็เอาไปถ่ายรูปปกนะ
<laughs> เออ
หนังสือพิมพ์ คอลัมน์อะไรนะคุณขายนิดนึง
คอลัมน์ดาวต่างมุมเออ
ค่ะ
คอลัมน์ดาวต่างมุม ซึ่งจะลงในฉบับวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็คือวันอาทิตย์ที่ แปด กรกฎาคม
คือขอวิงวอนเลยแฟนคลับไม่อาจจะไม่ใช่แฟนคลับของน้องเชอรีนโดยตรง
อืม วิงวอนมาก
เป็นแฟนคลับของพี่นิชคุณนะคะ
เออ
ก็ต้องซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับนี้และถ่ายรูป
อืม
และติดแท็กไปทั้งเชอรีนและนิชคุณทาง Twitter ก็ได้
ใช่
หรือทาง Instagram ด้วยเพราะคุณนิชคุณก็เล่น Instagram นะคะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ บอกเลยว่ามีด้วยนะ ถามด้วยนะว่าแบบพี่สอนอะไรบ้างเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย
อืมอืมเพราะพี่เขาต้อง
แต่ว่า
train หนักใช่ไหมเป็นศิลปินในเกาหลีเขาก็ต้องถ่ายทอดบอกน้องบ้างแหละอืม
อืม ใช่ ต้องบอกมาว่ายังไง แต่ก่อนที่จะไปเจอเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวล เดี๋ยวเราไปดูคลิปน่ารักน่ารักของน้องกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เชอรีน ณจารี หรวชกุลค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ ถึงสภากาแฟนะคะ ผลงานใหม่ของเชอรีนนะคะ เป็นซิทคอมสนุกสนานน่ารักเฮฮาค่ะ แล้วก็อาจจะพูดคุยเรื่องผลงานอื่นๆ ชีวิตส่วนตัว แล้วก็เรื่องพี่ชายอีกนิดหน่อยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ทุกคนอยากจะอ่านอยากจะรู้อยากจะติดตามได้ในคอลัมน์ดาวต่างมุมในหนังสือพิมพ์ Dailynews ค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
น่ารักสดใสเหมือนเดิมอืม
น่ารักนะคะเรารู้สึกว่าเชอรินโตขึ้น
อืม
มันเหมือนกับว่ากำลังแตกเนื้อสาวกำลังแบบว่าเบ่งเปล่งปลั่ง
อืม เป็น เป็นประกาย <laughs> เป็นประกายนะคะ
<laughs> เป็นดอกไม้แรกแย้มของวัยรุ่น
นี่ไง มีเรื่องถามเรื่องหัวใจมาด้วยนะ พูดถึงดอกไม้แรกแย้มเนี่ย ถามด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ยมีหนุ่มคุยหรือยัง ซึ่งเชอรีนเองก็บอกนะว่ามีแอบคุยคุยอยู่บ้าง ไม่แอบหรอกก็คุยคุย
ไม่แอบละ
คุยคุยอยู่บ้าง แต่ว่ายังอะไรยังไงเดี๋ยวไปอ่านเอาเองแล้วกันเนาะพี่
ค่ะ ยัง นี่คุณคุณ
พี่ชายจะห่วงหรือเปล่า บอกพี่ชายหรือยังอะไรอย่างเงี้ยต้องไปอ่านกันเอาเองนะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้คุณมีมุกมีการหยอดนะ มีคุณมีการหยอดให้คุณผู้ชมว่าดูเออนะ
<laughs> เอ้ยบอกดีไม่บอกดีอย่างเงี้ยเหรอเออใช่ค่ะ
นะคะ ก็อยากให้ติดตามกันสำหรับโลกสีสวยปกของน้องเชอรีนนะคะ
อ่าซื้อได้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ซื้อได้เลยใช่แล้ว
พรุ่งนี้ไปติดตามได้อย่าลืมนะคะ ต้องแท็กเรื่องนี้ต้องแท็กเอาใจพี่ชายและ
<laughs> เรื่องนี้ต้องถึงหูนิชคุณนะคะอืม
ใช่ นิชคุณนิชานก็ได้หรือว่า
อ่า พี่สาวด้วยเอาให้หมด
พี่สาวด้วยนะคะเอาให้ครบทั้งครอบครัวเลยนะคะบ้านนี้น่ารัก
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เอ้ ยนะคะ
อืม ฝากของเราไหม
ฝากของเราด้วยนะคะสำหรับบันเทิงสเปเชียลกับเราสองคนทุกๆวันศุกร์นะคะ
<laughs>
เวลา ห้าโมงครึ่งแล้วก็รายการอัปเดตข่าวบันเทิงของเรานะคะ สดหมดเปลือกทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฟุตบอลโลกก็เลยต้องเป็นระยะเวลาเวลา
สิบสามจุดสามศูนย์น
ใช่นะคะแล้วก็เดี๋ยว
ถึงสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นนะคะ
จะกลับมาเป็นเวลาเที่ยงตรงเหมือนเดิมแต่เร็วๆนี้ให้แบบผ่านพ้นฤดูกาลฟุตบอลก่อนนะคะ
อืม เร็วๆนี้ เออ ให้เขาชิงกันให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ค่ะสำหรับคูปองบอลโลกนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วที่จะต้องประกาศผลหรือ
อืม
หมดเขตชิงโชคอย่าลืมใครที่เตะตัดเอาไว้เนี่ยอย่าลืมไปหย่อนตู้
อืม เริ่มเขียนได้แล้วนะคะเดี๋ยวไม่ทัน <laughs> อืม
ใช่นะคะตอนนี้ที่หน้าออฟฟิศของเรานะคะที่หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ก็มีตู้เนี่ยรอรับคูปอง
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ใครที่แบบไม่อยากเสียเงินส่งไปรษณีย์นะคุณขับรถมา
ส่งตรงถึงเราได้เลย
เลี้ยวมาสักนิดนึงเพราะว่าตรงหน้าออฟฟิศเรามันมีแบบลานปูนลานเข้ามาจอดได้นะคะแล้วก็รีบหย่อน
อืม ใช่แล้วค่ะ
อาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีก็ได้
ใช่หนึ่งฉบับมีสี่ใบนะคะเขียนชื่อไว้รอเลยเดี๋ยวพอถึงทีมแบบใกล้ๆหรือสองทีมอะไรรีบเขียน
ถูกต้อง
<laughs> รีบเขียน
ขี่ขี่รถมาแล้วก็รีบหย่อนนะคะ
<laughs> เออรีบหยอดเลยนะคะเพราะของรางวัลนี่เยอะจริงๆอยากให้มาก
ลุ้นล้อมพร้อมกัน ยี่สิบล้านนะคะต้องเป็นคุณแน่นอนนะคะ
<laughs> ค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะคุณอ้อมคะ
ค่ะ ค่ะลาค่ะ
<laughs> พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ